ร้านKawip Shopมีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่น Blox Fruits มีไก่ตานเผ่า วี สี่ มากมายอนิเมะแวนการ์ดหรือเป็น game pass ก็มีเช่นกันนะครับผม หลังจากซื้อไอเทมมาเนี่ยอย่าลืมทักเพจด้วยละกันนะ บอกเลยว่าส่งเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนเลยน้อง ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กันใน map ใหม่ที่มีชื่อว่า Error Zone นะครับ เป็น map โคสร้างกับ Rock Fruit แต่ในนี้เป็นแนว จี ที เอ นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพาทุกคนเนี่ยนะครับทำตำรวจด้วยนะอือถ้าบอกเลยว่าของโคตรดีเลยนะอ่ะนะครับอย่างแรกเลยเกมนี้นะครับผมก็ใครที่เล่น จี ที เอ่อไม่ใช่ดิ ถ้าพูดถึงเกมระบบที่แบบว่าแนวนี้ก็คือ Da Hood เออใครเคยเล่น Da Hood เนี่ยก็น่าจะปรับตัวแบบนี้ไม่ยากหรอกแต่ว่าใครที่ไม่เคยเล่นก็เป็นแนวที่เริ่มมาเนี่ยก็เป็นเกมแบบ หาของตีกันอะไม่มีอะไรหรอกไหมเนี่ยเนี่ยเบสบอลเบสบอลหรอกมันก็หามาขวดกันแค่แหละนะ <laughs> แล้วเกมนี้มีอย่างนึงคือมีพลังด้วยนะครับผม ไม่ใช่แบบว่าเอาของมาตีกันเฉยๆนะแต่มีพลังด้วยนะ โอเค มาเริ่มที่ หน้า UI ก่อนละกันนะ พี วี พี เนี่ย ถามว่าพี่ครับผมไม่อยากสู้คนนะผมปิดได้ไหมปิดได้แต่ คุณก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะแม้กระทั่งงานโง่ๆนะคือต้องเปิดตลอดนะผมไม่งั้นทำงานไม่ได้ด้วยนะ นะตามมาแหละแล้วก็ trade นะครับผมแค่แหละ trade ตั้งค่า setting ต่างๆ ปรับงงปรับเงานะครับผม เอ่อ shop นะผมไม่ผมไม่จะว่าคลิปมันจะกระตุกหรือเปล่านะมึงนะ ผมปรับไว้เท่าไหร่ auto โอเคครึ่งหลอด อ่ะ shop นะครับผมก็เติมนึงเติมตังค์นะครับผมอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือ reset ข้อความดีความชั่วนะอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอธิบายหลังแล้วกันมันคืออะไรนะครับอ่ะกระเป๋าก็คือของเราในกระเป๋าตรงนี้นะของผมซึ่งแบบ <laughs> ลากันบอลดาวเดียวแม่งอย่างเยอะนะ แม่งมีอยู่สามลูกอะชีวิตนะ อ่ะ นี่คือ emote นะครับประมาณนี้ นี่ <laughs> นี่ครับก็กดเล่นได้นะครับผม emote ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะอ่ะอันนี้คือ status นะครับ status สองอย่างนี่คือคืออะไรอันแรกคือการที่เราไปตีคนอื่นนะครับผมก็จะเพิ่มนะอันที่สองคือ โดนตีครับใช่เราลองโดนตีในที่สองนะถึงจะเพิ่มนะครับผมซึ่งผมก็โดนตีหนักกว่าตีก็อีกนะ <laughs> เพราะผมว่าผมเคยว่าผมปล่อยไว้ธรรมดาปล่อย เอ เอฟ เค ไว้อะไรเงี้ยนะครับปล่อย เอ เอฟ เค แล้วกดนี่ไว้นะ พี วี พี นะเลยว่าไม่ปิดเลยว่าเปิดตลอดนะแบบก็แบบให้คนในเซิร์ฟปกติมันปั๊มกูแทนนะกูไม่เก็บฟาร์มตรงนี้นะเลยแบบให้คนปกติปั๊มให้คือโคตรดีเลยนะ <laughs> คือถ้าเห็นตัวละครผมเนี่ยมันยืน act อยู่เซิร์ฟธรรมดาก็แสดงว่าผมกำลังปั๊มเอ่อไอ้ค่าที่อยู่ก็สามารถมาตีผมได้นะ นะครับอ่ะอันนี้ไม่มานะโทรศัพท์โค้ดเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์แล้วผมประมาณนี้นะโอเคมาเรามาดูวิธีการทำตำรวจกันก่อนเลยละกันนะเรื่องมือเต้นน้ำไม่หนาเนี่ยพอแล้วนะเอาวิธีการทำตำรวจนะครับผมก็ ให้เรานะครับผม มีของสองอย่างนี้นะครับก็คือหมวก นะครับหมวกตำรวจกับ บัตรอันนี้นะครับผมมันคือบัตรอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเอาไปทำระบบกันแหละนะนี่มีมีทั้งสามอันเลยนะคุณดูอ่ะก็จุดทำนะผมเราเนี่ยนะครับผมเอ่อบางคนเกิดตรงนั้นบางคนเกิดตรงนี้นะก็ใครได้เกิดตรงนู้นเนี่ยก็วิ่งมานะมาที่ปั๊มนะหรือว่าใครที่เกิดปั๊มแล้วก็ทำมาเลยนะ จะมีป้อมตำรวจอยู่ตรงนี้นะครับผมข้างๆห้องน้ำนะครับนี่ อยู่นี่เลยนะป้อมตำรวจนะครับผม สถานีตำรวจ ก็เข้าไปได้เลยนะครับผมขอต้องใช้นะครับเนี่ยก็คืออันนี้เลยที่บอกไปนะ อันนี้นะครับผม อันนี้นะ นี่บัตรนี้นะครับ แล้วก็หมวกนะครับผมแค่นี้แหละนะครับสองอย่างแล้วก็ค่าชื่อเสียงความดีนะ ค่าเสียงความดีเนี่ยสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ตังเนี่ยห้าหมื่นนะ ใช่ห้าหมื่นนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันนะส่วน ค่าความดีกับตังเนี่ยฟาร์มยังไงนะค่าความดีเนี่ย สามารถทำได้ประมาณสองงานนะก็คือคาเฟ่กับส้มตำตรงนั้นนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะ ส่วนตังเนี่ย ถ้าเป็นสายคนดีเนี่ยผมว่าฟาร์มตังยากนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นคนชั่วในฟาร์มตังง่ายนะเออ ก็ถ้าฟาร์มตังผมยังไม่รู้ว่าฟาร์มตังไหนดีดิอันนี้ผมขอไม่ตอบละกันก็เอาเป็นว่าอยากทำไหนก็ทำแล้วก็ว่าตังก็ไม่ต่างกันหรอกนะครับผมนะเราเราเราคนดีนะคนชั่วเนี่ยสามารถเตะตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะนะครับ อืมลิพันคนชั่วเนี่ยสามารถเตะตู้ เอ ที เอ็ม ได้แต่คนที่ทำไม่ได้ถ้าคนที่ทำเนี่ยไอ้ค่าความดีมันมันติดลบนะนะครับผมใช่ตามนั้นแหละนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา test กันเลยละกันว่าตำรวจเนี่ยมันมีทำอะไรได้มั่งนะครับอย่าได้เลยนะครับผมขอเอาตัวไก่เข้ามาก่อนละกันไม่รู้หรอกใครนะ <laughs> กูมีอะไรตีนะนึงนะเอาเอาตัวไก่เข้ามาก่อนละกันระหว่างเนี่ยระหว่างรอตัวไก่ผมเข้ามาก็เดี๋ยวอธิบายระบบอื่นด้วยละกันนะ ระบบเลือดก็เลือดมันคือเลือดแหละนะครับอันนี้เนี่ยคือเป็น เป็นแบบว่าเราต้องเข้าห้องน้ำมันนะอืมซึ่งซึ่งถ้ามันเต็มเนี่ย ถ้ามันเต็มจะเกิดอะไรขึ้นตัวละครจะไม่ตายแต่ว่าตัวละครเราจะไม่สามารถตีคนอื่นได้แบบยืนอยู่กับที่มาสิบ สิบสอง สิบสามวินะก็เป็นเป้านิ่งนะ ส่วนนี้เนี่ยเป็นค่าน็อกนะ ถ้าถ้าพูดตามภาษาบ้านก็เป็นค่าน็อกไปแหละนะครับส่วนไอ้ที่สี่เนี่ยนะไอ้หัวแดงๆนี่คือเวลาเราใช้หมัดต่อยหรือใช้กระบอกอะไรเนี่ยนะครับสามารถกด F ในเดอะคอมนะสามารถกด F เพื่อจะใช้ ท่าทุบแบบแรงๆได้นะครับผมประมาณนี้ส่วนเลกิวข้างล่างนี่คือผู้เล่นที่ยังไม่มีพวกตำรวจนักเรียนหรือพระเนี่ยก็จะไม่ขึ้นหลอดตรงนี้นะ เราเราต้องมีผู้นี้ก่อนนะผู้อาชีพก่อนนะถึงจะสามารถขึ้นข้างล่างนี้ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเอาตัวไก่เข้ามาก่อนแล้วไง โอ้ย เอ่อระหว่างรอนี่ก็อ่ะเดี๋ยวผมพาดูร้านค้าก่อนละกันนะนี่คือร้านค้าไว้ซื้อของนะครับ วิธีการซื้อเนี่ยก็กดได้เลยนะนี่ของหลายอย่างนะครับ อ๋อ วี พี โอ วี พี ดี นะเนี่ย วี พี ลดราคาเลยนะโอ้เดี๋ยวนะ ลดราคา วี พี โอ้ไม่ลดอ่ะ <laughs> ก็นึกว่าจะลดสักหน่อย แบบสัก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 สัปนาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ลดนะก็ของก็ประมาณนี้ก็อ่านเอาแล้วกันว่าต้องการจะซื้ออะไรก็นี่เป็นน่าจะเป็นแบบ อันนี้ก็น่าเป็นเซนนักเรียนนะก็สามารถมาทำกันได้นะครับผม ส่วนคาเฟ่เนี่ยก็อยู่ข้างๆกันเลยนะก็สามารถทำได้นะครับผมก็เป็นการทำงานนะครับ หาตังค์ไปเรื่อยนะ ใช่แต่ตู้ ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยย้ำไปทีว่าคนดีห้ามเตะนะไม่งั้นมึงติดลบนะ <laughs> ก็สามารถทำงานได้แบบนี้ครับนี่งานคาเฟ่เนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมดห้าคนนะครับผมก็ทำการกดไปเลยครับนี่หนึ่งทับห้าคือผมคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นะ อ่ะวิธีการทำก็คือรอครับ รอลูกค้านะครับผมมันจะมีลูกค้าขึ้นมานะ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เอ่อ อันนี้โอเคนี่ครับ เอ่อแก้วสีเขียวนะต้องการแก้วสีเขียวนะครับ นี่นี่เลย ก็เอาไปเสิร์ฟนะครับผม นี่ครับเป็นไงได้บวกมาประมาณนี้ปะคนดีได้น้อยมากนะ <laughs> คนดีมึงได้โคตรน้อยอ่ะ น้ำตาจะไหลนะแม่คนดีนี่มันแบบต้องอดทนจริงๆเลยนะเอาไปไอ้หนุ่มโอเค มาให้เราไป test กันนะครับผม เดี๋ยวขออีกแก้วแล้วกันอ่ะไป เฮ้ยขอลาออก เถอะไปดีกว่าเว้ย ไหน มาเกิดไหนวะเอาเกิดวันนี้โอเค เอาละเรามา test กันนะผมว่ามันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีหรือเปล่านะ มาลองกันนะครับผม damage ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เท่าผมนะเพราะ stat มันก็ขึ้นอยู่กับ stat ด้วยนะเห็นไหม อ่ะเริ่มกันครับอันนี้คือการตีธรรมดานะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะประมาณนี้ที่ธรรมดานะครับ นี่ประมาณนี้ต่อไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูท่านี่นะ ท่าแบบท่าหนักท่าหนักนะท่าหนักของตำรวจเป็นจะเป็นไอไม่ใช่แบบไหนนะ เฮ้ยจับแล้ว ทุบแม่งเลยทุบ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 เปิดเสียงได้ปะเนี่ย น่าจะไม่ดังมากหรอกผมว่า แป๊บนึงนะ เออเดี๋ยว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 ลองเปิดเสียงได้รอบหน้า เดี๋ยวรอมันเก็บนี่ก่อนเอ้ยใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอตีใหม่รอบหน้าขอให้เก็บนี่ก่อน เฮ้ยกระทืบแม่งเลยเกลียดรอรีเลือด <laughs> กระทืบแม่งเลย มันไม่เกิดไหนวะเนี่ย มันไปเกิดตรงไหนวะเนี่ย เอ่ออ๋อนี่ข้างหลังข้างหลัง อ่ะนะครับ เฮ้ยจังหวะนี้เข้าหลังแล้วอ๋อ จังอ๋ออ๋อแต่ลืมไปต้องเต็มเลยดีกว่า ไอ้จังหวะนี้เข้าหลังสัตว์เอ้ยไม่โดนจังหวะนี้เข้าหลังไง ตบ ตบ <laughs> อย่างปั่นเลยอ่ะมาดู skill กันนะครับผม skill Z นี่ครับเป็นการฟาดแบบนี้นะครับผม ก็เลยกิน mana ด้วยนะ เอ่อ skill X นี่ skill นี้โคตรดีมาเลย skill นี้โคตรดี โคตรเจ๋งอ่ะ สามารถ combo ต่อเลยนะถ้า skill นั้นแบบว่าเอาไว้ นี่ก็คุณดูถ้าถ้าเออถ้าไอ้หลอดเนี่ยมันเต็มก็จะประมาณนี้นะมันจะกดตีไม่ได้แล้วก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับผม แต่เราก็สามารถทำสามารถสามารถแบบว่าสามารถไปเข้าได้คือห้องน้ำตรงนี้ซึ่งมันจะแบบว่านั่นแหละสามารถไปเข้าได้แต่ผมลืมนะ <laughs> ลืมไม่เป็นไรอ่ะ ทำมันเถอะอ่ะต่อต่อมา เดี๋ยวขอเก็บมาแตกก่อน โอเคอะไรวะน่ะ ต่อไปนะครับมาลองกัน skill C อันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ <laughs> ผมไม่รู้มันคืออะไรนะเป่านกหวีดเนี่ย อ่ะเก็บใหม่เก็บใหม่ ทุบแม่ง ทุบแม่งเลยไม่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 แล้วก็ reset ใหม่แล้วมึงอ่ะนี่เนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ อ่ามันเกิดตรงไหนอีกวะเนี่ย นี่นี่นี่ อ่ะมาลองกันครับ skill V อันนี้เนี่ยเหมือนทำแบบว่าให้ศัตรูเนี่ยให้ศัตรูตีเราไม่ได้ระระยะหนึ่งนะก็เป็นกับเหมือนเป็นการใบ้อะเอ้ย เจ๋งนะ เอาจับไม่โดน จับแม่งเลยทุบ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  และเกมนี้สามารถเปิดไมค์ด้วยนะคนดูข้างบนนี่เห็นไหมนี่เราใครที่มีไมค์แล้วก็เปิดไมค์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นในเซิร์ฟธรรมดานะครับผมนะแต่ว่า เราจะไม่แต่งตัวแบบนี้ไปเดี๋ยวคนจำกูได้นะแต่ว่าถ้าใครมันเปิดแท็บก็ก็เห็นนะแต่ว่าใครที่ไม่ไปเปิดแท็บก็อ่าโดนกูไม่รู้จักกูหรอกไอ้น้องไม่จะเป็นตัวละครแล้ว ซึ่งตัวละครผมจะใช้นะครับผมนะก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเปิดให้ดูกันเห็นๆเลยนะ เป็นตัวละครที่ผมเคยแต่งเมื่อก่อนนะเมื่อสมัยแบบว่ากำลังเบียวฟูคิงนะนี่ไงตัวนี้เลยไอ้เหี้ยนี่ นี่เลยไอ้น้อง เดี๋ยว reset ก่อนเลย ตอนแรกว่าจะแต่งเป็นตำรวจแต่ว่าไม่ดีกว่าเปลือง Robux กูนะ Robux ขี้เกียจเติมนะ นี่ครับนี่เยี่ยแม่งโคตรเท่อะ แม่งโคตรเด็กช่างอ่ะเด็กช่างแต่แบบอยู่ในอาชีพตำรวจอ่ะกูไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> โอเคเราไปตะลุยเซิร์ฟธรรมดากันเลยแล้วกันหมดนะบอกเลยว่าจะเราเจอพวกเราเราเจอทุยเราจะเจอพวกเรียนหรือเปล่ามาดูกันนะครับผมนะ โอเค เราไปที่เซิร์ฟเวอร์แรกเลยนี่เซิร์ฟเวอร์ใหญ่สุดเลยนะ จัดไปไอ้หนุ่ม ไหน สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ย มีใครมีดราก้อนบอลเลขเจ็ดมั่ง เลขเจ็ดมั่งเออพูดถึงพูดถึงดราก้อนบอลคนดูคือไทยไทยอะไรอ่ะคือถ้ามีใครเนี่ยที่มีเอ่อลูกสองสามสี่นะสองสามสี่ กับเจ็ดเนี่ยสามารถทักผมได้นะผมเอาหนึ่งมาแลกกับสองกับห้ามาแลกนะก็อยากได้ก็ทักมาละกันเอามาแลกกันนะครับทักที่คอร์ดมานะถ้าถ้าไม่ครบก็เดี๋ยวผมคุยด้วยถ้าครบก็บอกว่าครบแล้วอะไรเงี้ย อ่ะ ปบ ไหนน้องพี่ขอ พี่ขอไอ้นี่หน่อยดิ นี่เลย เฮ้ยเรียกมีพระด้วยแต่ เฮ้ย ตำรวจ <laughs> ตำรวจ เฮ้ยเอาฟีตีกูเหรอเอามึงตีกูเหรอได้เลยน้องไอ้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 น้อง ไอ้น้อง เอ้า <gasps> ผีหลอก <laughs> เฮ้ยออกเกมเลยเหรอหรือเปล่า เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะนู้นอ่ะ ทำอะไรกันบ้างทำอะไรกันบ้างทำอะไรกันทำอะไรกันบ้างทำอะไรกันบ้างทำอะไรกันบ้าง แจมกูแจมไม่ถ่ายกูแจมแม่กูแจมกูแจมกูแจมกูต่อยกูแจมกูต่อยกูต่อย โอ้ยโอ้ย เอออะไรอ่ะมันจะเดี๋ยวมันจับยังไงนะมันคืออะไร ออกมาดิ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 กูนัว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 แม่กูนัวกูนัวกูนัวมาดิมาดิมาดิ เอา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 ไหมอ่ะพี่เอาไหมอ่ะพี่เอาไหมอ่ะพี่เอาไหมอ่ะ เฮ้ยกูซ้ำกูซ้ำก่อนกูซ้ำก่อนกูซ้ำก่อนทำไม่ได้ทำไม่ได้ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน ซ้ำก่อนใครได้รู้กูมาดิมาดิมาดิ อ้ามันซ้ำกูแน่เลยมันดูไม่ อ่าอันติกูมาแล้วเจอกู ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนักเลงข้างถนนแป๊บนึงนะ ผมก็เล่นเกมไม่ไม่เก่งด้วยเฮ้ยกูมาแล้วไอ้เชี่ย ล็อกแม่งเลยตีฟรีเลยตีฟรีไงตีฟรีไงตีฟรีไงเอามาดีมาดี เฮ้ยอะไรอ่ะ เฟี้ยวเหรอพระมันพระเฟี้ยวเหรอเป็นพระแล้วเฟี้ยวเหรอเป็นพระแล้วเฟี้ยวเป็นพระแล้วเฟี้ยวเป็นพระแล้วเฟี้ยวเหรอ คืบกระทืบเลย เฮ้ยเอาเปล่าวะ งั้นรวบเปล่าเอาเปล่า เฮ้ย ตอนเช้านี่คนไม่ค่อยเถื่อนนะคุณดูนะตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยเจอเรือนนะคุณดูนะอืม ช็อตแม่ง <laughs> ช็อตแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ยตอนเช้านี่เราไม่เจอเรือนแบบผมไม่อยากไปเรือนเขาผมก็แบบผมต้องการคนที่มาเปิดผมมาแบบเอออะไรเงี้ยเป็นอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไรเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอเอาเฟี้ยวเหรอ มึงเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอเอามึงเฟี้ยวเหรอมึงเอาอะไรอ่ะ ทำไมมันจมดินอ่ะ เฮียอะไรเนี่ย <laughs> เอ่อ อะไรวะเออจมดินเฉยเลยนะคนดูนะ เฮ้ยเซิร์ฟนี้เลือนหรือเปล่าไอ้เลือน อาจจะเลือนมีคนเปิดไม้ได้ด้วยแค่แค่นี้เหรอ <laughs> แค่แค่แค่นี้เหรอ เฮ้ย เซิร์ฟนี้ว่าไงวะ เซิร์ฟนี้ว่าไงวะ เอ้ยมึงทำเหี้ยนู้นน่ะไอ้เหี้ยกูแจมกูแจมเอาเฟี้ยวเหรอมึงกูตำรวจนะทำเหี้ยอะไรกันบุตรเหี้ยกูตำรวจนะตำรวจนะทำอะไรกันมึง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 ทำอะไรกันเอ้ยตำรวจเหมือนกันเหรอ ไม่ใช่ดีกว่าไม่ใช่ดีกว่าไม่ใช่ดีกว่ามึงใครเนี่ยมึงใครทำอะไรทำอะไรเนี่ยทำอะไรเฮ้ยมันใบมันใบคุณดูมันใบครูมันเอาครูเหรอมันครูเหรอ ขู่หัวขู่หัวขู่หัวมึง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 ขู่หัว มึงขู่หัวทุบแม่งเลยมึงขู่หัวอืมอืมอืม เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยดูแลเอาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยกู stun เลย stun เลยเอ้า ไม่ติดตะไคร้ไม่ติดใครเลยวะทุบแม่งเลยอืมอืมโอ้ โดนตีอ้า อ้าวตีกู กูจับคือเอาจับไม่ได้เอาตายเลยอย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูอย่าทำผมกู กู อย่าให้กูลุกได้นะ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 มึง ลุกได้มึงโดนกู ลุกไม่ขึ้น <laughs> ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นอ่าไม่เป็นไรไม่ต้องลุกหรอกเกิดใหม่แม่งเลยง่ายกว่า มาเลย กูไว้ เอ้าทืบแม่งเลย มึงตีหัวเมื่อกี้มึงตีตีหัวตีหัวเมื่อกี้มึงตีหัวเมื่อกี้มึงตีหัวเมื่อกี้มึงตีหัวทุบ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 ไงถ้าทุบไงทุบไง เอ้ยมัน skill อะไรวะทำไม skill มันเอ้ยเฮือเฮือ skill มึง cooldown ไวจังมึงเก็บมาแต่แต่คนเมื่อกี้ได้ไงวะเนี่ย เอ้ยกด skill ไม่ติดเลยกู mana ไม่มี ที่ตัวละครมันเล็กอะไอ้เหี้ย อ่าน่าน่าเลยไอ้หนุ่มคนนี้มันเอาเรื่องว่ะ นะครับไออาชีพพิวก็ราคาพอๆกันนะกับไอ้ตำรวจนะ ก็น่าจะโกงแหละนะผมไม่ได้ทำไงผมชอบตำรวจมากกว่านะ ไอ้ไอ้มันคนชั่วเหรอวะ ไอ้คนชั่วเหรอวะมันคนชั่วเหรอวะเฮ้ยอะไรอ่ะมันกิวไม่ติดนะคนดูอ่ะเกินไปว่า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  เกินไปว่าเกินไปว่าเกินไปว่าบางทีอะเกินไปว่า เกินไปว่าเกินไปว่าเอ้ยเดี๋ยวมันสูงได้ยังไงอ่ะเกินไปว่า เกินไปว่ะเพื่อน มาบอชิ้นดีเลยว่ะ บาบอชิ้นดีเลยว่ะ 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 หนัวแม่งเลยกูนัวแม่งเลยมันรู้ชื่ออะไรกูนัวแม่งเลยกูนัวแม่งเลยเอ้าโทษโทษโทษครับพี่ผมมึงปิดเปิดพี่พี่แล้วคุณนัวต่อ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 ไงคุณนัวต่อแล้วคุณนัวต่อไงอ่ะคุณนัวต่อคุณนัวต่อคุณนัวต่ออ่ามาดีไอ้หนุ่มคนนี้มันเอา โอ้ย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 เจ็บจังเลยพี่โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 โอ้ต่อยแม่งเลยสัตว์เจ็บมากนี่มันเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย อ่า เป็นอะไรไอ้เดี๋ยวกูจับมันไม่ได้อ่ะคุณดู <laughs> กูจับมันไม่ได้อ่ะ What the hell What the hell จับมันไม่ได้วะเกินไปว่า เกินไปว่า เกินไปว่าไอ้เหี้ย เกินไปว่า เกินไปว่าเกินไปว่าเออว่ะผมใช้ skill ได้หรือว่า เฮ้ย skill เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ลำลำลายลำลาย ผมว่า skill ไอ้ skill นี่มันคือ skill เหี้ยอะไรเนี่ย อ่าทุบแม่งเลยทุบแม่งเลยทุบแม่งเลยโอ้ย มันขึ้นมา skill ได้ยังไงมันจะมาที่ขึ้นมา skill ไม่ได้วะแปลกๆ อืมช็อตเลยช็อตเลยน้องเอออะไรอะอะไรอะอะไรอะมึงอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ย เออมันทุบกูได้อะกูรู้เกินไปเว้ยเกินไปเว้ยมันมันดูโกงกับกูมาเกินไปเว้ยเกินไปเว้ยอ่า โอ้ย เชี่ยจะบอกว่าจะบอกว่าไอ้กระบองครูที่เบต้า อาจจะเบต้านะ เฮ้ยทำอะไรกูอ่ะ กูเคยเป็นวัยรุ่นดาวพุธมาก่อนกูรู้มันทำอะไรกูออกแม่งเลย ฮ่าฮ่ากูรู้มึงอย่ามาเหลี่ยมกูกูเคยเป็นดาวพุธมาก่อนอย่าทำทรงอย่าทำทรงอย่าทำทรงนะไม่ยอมฆ่าเนี่ยอย่าทำทรงนะกูออกเกมออกเข้าใหม่นะ กูรู้นะ <laughs> ฉันเคยเป็นวัยรุ่นดาวพุธมาก่อนมาทำกูนี่แหละนะ ไม่แคร์อยู่แล้วกูเดินเข้ามาเติมใหม่มึงอยู่ไหนวะ หันหลังครับมึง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 หันหลังหันหลังอ่ะ นี่ไงโดนไปหนึ่งทีมาดิ มาดินมสองหนึ่งเลยมาดิมาดิเราต้องเชิญหน่อยแล้ววะ ทำมันจะจะโลเชิญหน่อยแล้ววะต้องเชิญหน่อยแล้ววะ จึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บอะยังไงไอ้หนุ่ม ยังไงอะหนุ่ม เฮ้ยมันไม่ถึงไม่ไม่ติดอ่ะ ทำไมวะ ไอ้คนดูผมงงว่ะ ผมงงกับไอ้ไอ้อ้วกอ่ะ ผมงงว่ะทำไมถึงไม่ติดวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองเริ่มอื่นดิ ทำไมวะ ไม่รีบฆ่ากูอ่ะ อย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบนะ แล้วผมแต่ผมงงว่ะทำไมอ้วกมันไม่ติดวะ ไม่เข้าใจแฮะ ไม่ไม่ไม่เข้าใจแฮะเดี๋ยวลอง ลองคนอื่นดิ อ้าวมันก็ติดปกตินี่หว่า อุ้ยจะบอกแล้วว่าไอ้สองคนนั้นมันใช้ บ้านะ อย่าบอกแล้วว่าเกมเพิ่งเปิดเนี่ย มีคนใช้เมนูคำสั่งกันเลย เฮ้ย เฮ้ยนาย โอ้นายก็เป็นตำรวจเหมือนกันดิวะ เออ <laughs> อะไรอ่ะ เดี๋ยวครับ เออนะเหมือนเหมือนว่าเหมือนว่าผู้เล่นก็ผู้เล่นผู้เล่นเหมือนจะสั่งเมนูไว้ด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ สั่งไงวะ ผู้เล่นสั่งไงวะ โอ้ ไหนๆก็แบบมีตังค์แล้วก็จัดแก้วแพงสุดเลยละกันมาดีน้องพี่ที่ต้องการว่ะน้องแทงเกลวัยรุ่นอเมริกาที่เอง เฮ้ย โคตรดีเลยว่ะ แม่ก็คนดูคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้ละกันส่งใครจะมาเรียนเอ้ยไม่ใช่อยากจะมาเล่นเกมนี้ก็สามารถเล่นได้นะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์เช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกรูไอ้น้องรัก
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ป้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล